สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ นะฮะ รักและศรัทธาในองค์พระสมเด็จนะครับ คือคือเริ่มแรกสารภาพจากใจเลยนะครับคือ คือต้องการ ต้องการหาหาพระและไปขายมีเงิน นะครับ นะครับโดยที่เรามีต้นแบบจากที่เขาเอาพระมาให้ไล่ ไล่เลียงดู นะครับพระอย่างนี้นะฮะเขาซื้อขายนะครับ พอ ถึงประเด็นนี้แล้วนะครับ วงการพระเราก็ไม่ต่างจากสแกมเมอร์นะครับนะฮะเอาราคาเป็นเกณฑ์ นะครับเอาราคาเป็นเกณฑ์โดยที่ เราไม่สอนให้ดูเลยว่าพระเก่า ความเก่าความใหม่ของพระเป็นยังไงพุทธศิลป์เป็นยังไง นะฮะเรื่องเล่าเรื่องราวไม่มีข้อสรุปนะครับไม่มีข้อสรุปใดๆทั้งสิ้นเลยเอา เอาตามอำเภอใจ นะครับเอา เอาตาม ความรู้เอาตาม ตามที่มีรายได้เกิดขึ้นทำยังไงให้มีรายได้เกิดขึ้นนั่นแหละคือ คือความศรัทธา กลายเป็น กลายเป็นการหลอกลวงกันแล้วนะครับ ย้อนไปดูนะครับย้อนย้อนย้อนไปดูว่าเรา ดูพระเก่าพระใหม่ นะดูยังไง พระเก่าดูยังไงพระใหม่ดูยังไงนะครับ พระจะแท้แท้ที่องค์พระ นะครับ พระจะแท้แท้ที่องค์พระ เพียงแต่ คุณ ดูพระ แบบไหน นะครับ